สวัสดีครับช่างกันบ้านเดื่อครับ นี่เป็นการช่วยกันตั้งเต็นท์ พรุ่งนี้มีงานครับ
จ้า จ้าจ้า
ต่อกันเนี่ยไป
นี่ อีกแล้ว
บอกว่ามันไว้เหมือนได้นะเฮ็ดไว้เที่ยวไว้
ว่าเบ้านั่นล่ะ พอโตมาจากอ่ะ
เชือกฟางเอามาอยู่ เชือกฟางซื้อมาม้วนหนึ่ง เชือกฟางมีอยู่ซื้อมาม้วนหนึ่ง
ติดไข้ดอก ก็บ่ไปจังซั่นน่ะ มันเป็นมาแล้วมันยากตัวซั่นดอก
เด็กก็ไปหาหมอพุ่นเด้ เด็กก็ไข้
หมายว่า ฐานะอ่อนพวกยายไผบ่ได้ไปไกล แปด
กันไว้คืออย่างนี้เศร้าปึ๊บ
ยายไฟว่าไปไปอยู่
บ่เราไปแล้วว่าไปที่ตูบแล้วเขาบ่ได้ไปเล่นน้ำเด็กน้อยนะ
เข้าไปในพุ่นล่ะ มีทั้งไฟในอยู่ข้างนอก ไฟอยู่ข้างนอกแม่พุ่นเข้าไปหาเขา
ก็บอกเขาที่บ่ไปนั่นน่ะ
อับเลย
ก็แฟน ว่ากับบักแปดไข้บัดนี้คันไปเด็กน้อยมันบ่อยู่เด้บัดนี้มันก็สิลุยกันเบิดตัว
มันก็ไป มัน
อันใด
เขาเจ้า
เขาคือว่าทางแค่สปาตันสปาตันศูนย์ศูนย์ห้า
บ่ได้เฮ็ดเด้อพวกป่าพวก
ใหญ่หน่วยดำงามไม่สู่สปาตันนี่ก็หน่วยมันที่จะออกแสก
ดำกว่าสตองเก้า
ตอนเนี้ยบอก
แม่
แต่ว่าไอ้บางเอามาตอนนั้นมันออกแสก
ดำดำ
แสกอันไป
สตองเก้าตัวไม่เหลือง ก็ดำ ของหมายดำถ้าเก็บน้อยๆหมาย
โอ้ยบ่มีหมาย
เก็บน้อยๆ
ยังไม่ได้ไปตลาด ไปตลาดไม่ได้เขาก็คัดออก มันไม่แบบนี้
มันก็หวานอยู่พอดี
ข่อยว่าข่อยเดียวเลียวเบิ่งข่อยว่ามันบักแตงกวา
อืม
เก็บน้อย
ต้องเก็บน้อยๆนะอ่อนบ่นั่น
ค่อยคนว่า วันนี้ถ้าอีหมายเก็บอีกแสดงว่าอีหมายเป็นบ้า มันมันจะหน่วย
ไม่ได้น้อยๆอีหลี มันหนักที่น่ะ
ใส่เจ้าของ ถือใจ ถือใจผู้เขาซื้อน่ะ
เออหนักใจของเขาบ่ได้น้ำหนัก อืม
ตอนนี้โทรมาว่า
นี่ครับ
ว่าว่า
ไปซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ไปกลับสี่ชั่วโมง
ปอกหอมกระเทียม
เป็นไข่ดอก ไก่เต็ม
อัน
แง้งไปทางใดกล้องนั่น
ดูว่าเห็ดหยังปอกหอมปอกกระเทียมครับ
จ้า บ่ไปสัมภาษณ์ไอ้หมอนมันจะได้
เดี๋ยวสินั่งดีๆก็หันกล้องมาทางนี้
ๆมูเพชรหยัง ลง
อันนี้เช็ดกระติบข้าวครับ
นั่งเหยียบขาสบายสบายงะแม่นแบบนั้นลื่นนะ
อันนี้
รายการนำมาใหม่ อีนัดปฏิพูดที่มันส่งมันลงนี่
นะครับ
อ้าวพูดจังไดมันยิ้มใส่กล้องเจ้าเลย
ไม้ ไม้ได้มา
กล้องร้องบนหน้า
อืม
อันนั้นมึงว่าได้ปลูกแล้วนั่นน่ะ กูกล้าอีกเลยมึงนะบ่เสีย ขึ้นมาสาย ไม่แตะไม่แตะ
เฮ็ดยากตายห่ามัน
ที่ดูแลมันดอกน้ำก็ได้แม่ฝนตกก็ขาดมันกับมันกับฝนเต้าตกมันกับบ่มีเด้
ยาวไปฮอดวันที่แปดพุ่นน่ะ
มันฝนตกกับห้องเอาเจาะแอะแอะอยู่มันหักเป็นจังได น้ำบ่ เออ มันเป็น นอนเว้นบนเมืองก็ได้อยู่หน้าไผที่เลยมีอยู่หันสาเหลืองแม่นอย่างโอ้ อืมดวงบุญวาสนาอหย่างนี้
บ่เลือดบ่ยางหกว่านี่
บัดเทื่อมันสิได้เฮ็ดจังไดก็ได้
รอให้ฝนเซาเซามันสิเป็นจั่งซี้ถึงวันที่แปด รอไปมันจะมา เรื่อย
มันบ่ท่วมหรอก
มันตกแห้งๆมันจะไปโยกสะดุ้งเลย
บ่แม่นมันมันสิตกเพราะรำคาญ
เออ
เออคนรำคาญ
มันที่เป็นเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก
พอน้ำของกะแห้งแห้งว่า น้อยเป็นอยู่หลายบ่ แดง ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ ไม่ก่อนฟังหมู
ก็ไปรอแล้วแต่
ยาน
เราไปแต่ย่างน้ำทุกคน ไม่ไม่ ไม่บ่กล้าไปนะสาวเพราะมันอย่างย้านงู
อืมยานงู
คอยว่ะ สามยังบ่เบิดได้มันเบิด
บอกว่าบอกว่า บอกบอกไว้บอกไว้ หลายอย่างเลย
มันประเด็นหลาย
ฟังก็บอกบอกว่า เพิ่นมาให้โอ้ ปลาเนี่ย
จังมาเว้ย
การไปโทรศัพท์หาเจ้าจะคู่รับ
เมื่อใด
มาที่ไหน เจ้าอันช่วงอันคัดกรองผู้สูงอายุหรือยัง
ยังยังเฮ็ดคือกันกับเด็กน้อยเหรอ
เอาไปอันที่เคยเห็นอันว่าอันเอาไปเร็วเลยของผู้สูงอายุเท่าน่ะเอาสมาร์ทเอาสมอน่ะ
โอ้
เอาไปที่อันคัดกรองผู้สูงอายุแล้วก็เอาบัตรอะไรมาลง
ต้องให้จัก
ไม่ลงไม่มาลงหา
กูจะฟังเบิด
ที่คนบ้าน
จงมาลงแต่มันก็ได้ดอกมันน้อยอยู่
หัวใหญ่หัวจงหัวน้อย
กระเป๋าจะมีพาสเตอร์มานะ
ฮะ
กระเป๋าจะมีพาสเตอร์บ่
ที่กลางเนี่ยกลางกลางเนี่ย
ยังมีแบบมือ
เกี่ยวครึ่ง
เออ สามเมื่อละลองลง เอาไปไปเดี๋ยว
เขา
อยู่ข้างใน
นี่ครับ เตรียมการในงานพรุ่งนี้ครับ
ไปหาหลวงพ่ออินพวกเนี่ย หลวงพ่อมาจากเล่านะนี่นะไปนะพวกเรา หลวงพ่ออินวัดนาคำน้อยนี่นะ ในบุญบอกอยู่ไปว่าจะไปหาเขาอยู่หน่วยมาเชื่อคนละ ซึ่งหลานเนี่ยมา นี่แหละไปหาพระ ที่ว่าพระเล่าไป มา
โครงการเทศ
วัดบ้านนี้บ้านถือนี่แหละ วันนี้ไปซอกหาโชเฟอร์กับผู้จักบ้านเขาขึ้นพระ โชเฟอร์กันมาดีมาได้นะโชเฟอร์ไปโอ้ทางหลงตาหลงหลังเลย
เทศภาคพรรษา อำเภอพลพิสัยครับ
คนมาร่วมสวดมนต์สามหมื่น เลยไปวัดอื่นด้วยกัน วัดสิไปหาบ่เห็นโชเฟอร์ก็หูหลงมาทางเลย
มีการตั้ง กอง
รองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับทางเดินทุดง
นะครับเตรียมงานไว้ งานจริงวันที่สองนะครับกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด วัดบ้านเดื่อ ตำบลชุมพลอำเภอพินไสจังหวัดหนองคายครับ